สวัสดีครับ ข้างหลังผมนี้จะเป็นโรงงานย่านนนทบุรีนะครับผมเป็นโรงงานที่สภาพใหม่ แต่ราคามือสองยังไม่เคยผ่านการใช้งาน จะเป็นยังไงตามผมมาดูเลยครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะเป็นโซนที่อยู่อาศัย ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีไอเดียที่อยากจะต่อเติมหรือว่าทำโกดังสินค้าเพิ่ม หรือที่อยู่อาศัยเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่เหลือเฟือเลยนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นห้องสำหรับรับแขกหรือว่าห้องจัดเลี้ยงนะครับผม สำหรับการรับแขกหรือว่าการต้อนรับลูกค้าต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการทำเกี่ยวกับโรงงานเผื่อให้พนักงานเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้เลย หรือเข้ามากินข้าว ก็เป็นห้องที่ทำไว้อย่างเหมาะเจาะเลยนะครับผม มาต่อกันในส่วนถัดไปเลยนะครับผมข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นห้องพักสำหรับเจ้าของโรงงานหรือว่าห้องของผู้จัดการได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าห้องตรงนี้เนี่ยจัดเป็นสัดส่วนอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ fully furnished เลยไม่ว่าจะเป็น เตียงหรือว่าตู้ต่างๆ เอาละครับมาถึงส่วนสำคัญของคลิปของเรากันเลยนะครับผมนั่นก็คือโรงงานด้านหลังของผมตรงนี้นะครับด้วยเนื้อที่ดินขนาด สอง ไร่นะฮะแล้วก็การดำเนินในเรื่องของระบบไฟเนี่ยดำเนินให้ถึง สาม เฟสด้วยกันนะครับเรียกได้ว่ารองรับการใช้งานที่ค่อนข้างหนักเลยนะฮะแล้วก็มาในส่วนของเออจำนวนชั้นนะครับโรงงานนี้ก็มี สอง ชั้นด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีที่พักของพนักงานให้ด้วยนะครับครบครันสุดๆไปเลยนะฮะอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโรงงานใหม่นะฮะแต่ราคามือสองอย่างนั้นเนี่ยสภาพข้างในจะเป็นยังไงไปเชิญชมกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโรงงานที่สภาพใหม่แต่ราคามือสองขนาดนี้นะฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับกว้างขวางมากๆเลยนะฮะตรงนี้อ่าแล้วก็มาถึงในส่วนของรายละเอียดนะฮะในที่ใช้สอยจะอยู่ที่ หนึ่งพันส สามร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับผมเรียกได้ว่าจุใจสุดๆไปเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมีห้อง ห้องเป็นเอ่อทำเป็นที่ประชุมหรือว่าห้องเปล่า จัดเตรียมไว้ให้พร้อมแล้วนะครับสำหรับโรงงานแห่งนี้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับทำเลตรงนี้เนี่ยมีความดีอย่างมาก เรียกได้ว่าไปไหนมาไหนก็เดินทางสะดวกนะฮะแล้วแถมพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถทำเป็นโกดังสินค้าก็ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับผม และแน่นอนนะครับ โรงงานที่ดีก็ต้องใส่ใจในเรื่องของบุคลากรใช่ไหมครับผมอ่าโรงงานตรงนี้เนี่ยก็มีการจัดเตรียมนะครับ ที่อยู่อาศัยสำหรับพนักงานให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโรงงานที่สภาพใหม่ใกล้เมืองแล้วก็พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับเอ่อท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง วันนี้ผม JOE THE AGENT และทีมงาน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ